สวัสดีครับ หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ได้โพสต์เกี่ยวกับตู้อะไรนะ ชื่อเทอร์โบใช่ไหม ที่ลูกค้าอยากได้ก็มีคำถามเข้ามาเยอะ บางคนก็ถามว่า ทำไม เจ้าของเขาไม่ ให้ตัด ความถี่ตู้ที่ 60 ถึง 90 แล้วเอา mid low มารับ ก็คือเพิ่ม mid low เข้ามาในระบบ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เพราะของลูกค้าเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีระบบแค่ low mid high นะครับ ก็คือ sub กลางแหลม แต่อีกคนนึงเขาบอกว่าทำไมไม่เอา mid low เข้ามาเพิ่มในระบบ ผมก็ตอบเข้าไปว่าผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นสิ้นเปลืองไร้ประโยชน์ ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่า ดอกลำโพงที่เรา ซื้อมาทำตู้ sub เนี่ย ดอกมันแพงแล้วมันทำงานได้กว้างอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องมาทำงานแค่แคบๆแค่นั้นเพื่ออะไรครับ แล้วตู้เราก็ออกแบบมา การ delay การช้าของเสียงมันแทบไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันไม่น่าจะมีปัญหาเลยในการเล่นต่ำยันสูงแค่ช่วงสั้นๆ จาก60 ไปถึงสัก100 กว่าๆมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลย นะครับ ซื้อมาตั้งแพงแล้วใช้มันคุ้ม เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กัน แล้วคำถามต่อมา ตู้ที่ผมออกแบบเนี่ย มันใน ตามแบบของผมเนี่ย วิชาการของผมเนี่ย เขาเรียกตู้อะไร ผมก็บอกเขาไปว่าตู้ bandpass เขาก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามันคือยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ เดี๋ยวจะ วาดรูปให้ดูคร่าวๆนะครับ เพื่อความเข้าใจ มาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตู้ bandpass ที่ผมทำนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นตู้ bandpass ข้างบนเนี่ยครับ ข้างบนจะเป็นห้องเปิด ห้องปิดนะครับ โทษที เป็นห้องปิด ห้องที่มีดอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ 4 ธรรมดานะครับ เป็นห้องปิดนะครับ ที่ดอกอยู่จะปิดสนิทเลย ไม่มีอากาศเข้า ไม่มีอากาศออกเลยนะครับ ข้างห้องที่2ตรงกลางเนี่ย จะเป็นห้องเปิดนะครับ ถ้าสังเกตซ้ายมือจะเป็น ช่องว่างๆอยู่เพื่อให้ลมนะครับ จากดอกกระแทกลงมาแล้วก็วิ่งนะครับ ออกมาที่ช่องลมตรงนี้แล้วออกไปทางขวามือด้านล่างครับ เป็นปาก port หัวผมลืมลบเส้นทางขวามือนี้ออกนะครับ ข้างล่างใครเข้าใจเป็นปาก port กันแล้วกัน ลมก็จะวิ่งจากข้างบนนะกระแทกลงมาปั้งมาที่ห้องตรงกลางนะครับ แล้ววิ่งมาทางซ้ายมือลงมาทางช่องว่าง แล้วก็หมุนออกมาทางขวามือนะครับ ก็ออกจากปาก port ออกไป ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ เนี่ยครับ คือที่ผมถ่ายจากในตู้ออกมานะครับ เนี่ยคือช่องที่ผมบอกเห็นไหมดอกกระแทกปั้งลงมาที่ห้องเปิดตรงนี้นะครับ ห้องเปิดลมก็จะวิ่งออกไปด้านหลังนะครับ กระแทกออกจากข้างวิ่งไปข้างหลังกระแทกข้างฝานะครับ แล้วหมุนออกมาด้านหน้าคือปาก pot เนี่ยครับผมถึงบอกว่ามันคือตู้ bandpass ถามว่าอ้าวทำไมตู้ bandpass มันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ pot มันไม่อยู่ในตู้ ตู้ bandpass มันสามารถออกแบบให้ pot ลมอยู่นอกตู้ได้นะครับในโปรแกรม Bass Box Pro มีให้เลือกครับ เรียนรู้ได้ครับ อยากเรียนรู้มาเรียนกับผมได้เลย เราสามารถเลือกที่จะให้ pot เนี่ยมาอยู่ด้านนอกตู้นะครับ เพื่อจะทำแบบนี้ เหมือนกับตู้ที่เขาทำเป็นเขาวงกตอะไรที่เขาเรียกกันนะครับ เขาก็ออกแบบให้ pot ลมมาอยู่นอกตู้ เพื่อให้ความยาวมันได้เต็มที่แล้วเราก็ค่อยมาขดซ้ายขดขวายังไงก็ได้แล้วแต่เรา นี่ก็คือข้อดีของการออกแบบด้วยโปรแกรมเห็นไหมฮะมันมีลูกเล่นให้เราพลิกแพลงได้หลายแบบ ไม่จำเป็นต้องมี pot ซุกอยู่ในตู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ โอเค ครับ ต่อมาเรามาคุยกันต่ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะ เรื่องทำไมไม่ตัดความถี่ที่ 60 ถึง 90 ใช่ไหมมาดูภาพนี้แล้วกัน ซ้ายมือนะครับ ผมเข้าใจว่าระบบของลูกค้าผมนะ ที่สั่งตู้ที่ว่าจะให้ผมออกแบบ ผมออกแบบไปที่ 60 ไปถึง 160 นะครับ ในช่วงของความถี่ sub นะ สามารถเล่น ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถตัดความถี่ได้ ถ้าเรามี EQ หรือDSP นะครับ สามารถตัดความถี่ให้ต่ำลงมาได้นะ จาก 160 บล็อกไว้เหลือ 120 ก็ได้แล้วเอากลางลงมาได้ อันนี้ผมเผื่อให้ลูกค้าไว้ เพราะว่าถ้าลูกค้าแบบเสียงดอกเสียงกลางเนี่ยมันลงมาต่ำๆสมมติว่าลงมาที่ 100 แล้วเสียงมันเบลอเสียงมันพร่า มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถูกไหมที่เราจะไปเล่นตรงนั้น ผมก็จะแนะนำเพราะว่าสามารถดันขึ้นมาอีกได้นะครับ ให้มันเสียงมันชัดเพื่อเสียงร้องเสียงอะไรมันก็จะชัดจะเพราะถูกไหมแต่ถ้าตู้เราถูกบล็อกไปที่ 90 เหมือนที่ทางขวามือที่อีกท่านหนึ่งถาม ให้บล็อกความถี่ที่ 60 ถึง 90 แล้วเวลาเราจะเลื่อนเสียงกลางดันขึ้นไปให้มันสูงขึ้นเนี่ย ตู้มันไปไม่ได้ละนี่คือการออกแบบที่ผมเผื่อไว้ให้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนท่านจะตัดที่ 90 ก็ได้ ก็เหลือแค่ 60 ถึง 90 ก็ได้ครับ ก็ใช้ตัวอะไรนะ DSP นะครับตัดความถี่ก็ได้อันนี้คือความแตกต่าง แล้วผมบอกเขาว่าในระบบของลูกค้าผมเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นแค่ 3 ทาง มันไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม mid low เหมือนทางขวามือให้เป็น 4 ทางถูกไหม เพราะว่าในหลักความเป็นจริงอ่ะเราต้องการแค่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20K ถูกไหมนี่ครับ ด้านล่างคือ 20 เฮิร์ตซ์ต่ำสุด สูงสุดคือ 20K เราต้องการเท่านี้ 3 ชิ้นเนี่ยลำโพง 3 ทาง 3 ชิ้นทางซ้ายมือเนี่ย มันก็ทำได้ ส่วนทางขวามือคุณจะเพิ่ม mid low ยังไงมันก็ขึ้นไปถึงแค่ 20K เหมือนกัน แล้วจะเปลืองเงินเพื่ออะไรครับ ถูกไหมผมก็เลยบอกลูกค้าว่าลูกค้าจะเปลืองเงินเพื่ออะไร ถ้าจะไปเพิ่ม mid low แบบนี้ นี่ผมช่วยลูกค้าประหยัดตังค์นะ เพราะในเมื่อ sub ของเราซื้อมาตั้งแพงดอกนึงตั้งเท่าไหร่ แล้วมันทำงานได้กว้าง มันไม่ใช่ทำงานได้แค่ 60 ถึง 90 ทำไมให้มันทำแค่นี้เองล่ะ ในเมื่อตู้เราออกแบบมาดีแล้ว มันทำงานได้กระชับฉับไว เสียงแน่นเสียงคม มันไม่จำเป็นต้องตัดสั้นๆ ถ้าดอกไม่ดี ทำงานไม่ดี ตู้ไม่ดี โอเค เสียงมันเบลอ เสียงมันเละเทะ อย่างนั้นอาจจะต้องตัดสั้นๆ เพื่อที่จะกลบสิ่งที่มันไม่ดี แต่ตอนนี้ทุกอย่างเรามัน perfect แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นครับ โชว์ศักยภาพได้เต็มที่เลยครับ แสดงมันออกมาได้หมดเลยครับ นี่หวังว่าคงเข้าใจนะ ซ้ายมือเป็น 3 ทาง ทำงานตั้งแต่ 20 เฮิร์ตซ์ต่ำสุดไปถึง 20K ที่เราต้องการ ทางขวามือ ถ้าคุณจะเพิ่ม mid low เข้ามาให้มันสิ้นเปลืองอีกก็ได้ครับ ถ้าคุณเงินเหลือเงินแบบจะโชว์ power ซื้อ power เพิ่ม มีเงินเยอะ ยังไงก็ได้ครับ ทำไปเลย แต่อันนี้ผมแนะนำลูกค้าผมว่าไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มให้มันสิ้นเปลือง แค่นี้มันก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าในเมื่อเราใช้ดอกที่ดีแล้วเนี่ย มันความถี่มันกินได้กว้างแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปหา mid ลง mid low อะไรมาต่อ เพราะว่ามันดอกเดียวเนี่ยมันลง mid low ได้ mid high ได้อยู่แล้ว ดอกที่ลูกค้าใช้ ไม่ใช่ดอกถูกๆ ใช้งานให้มันเป็นให้มันคุ้มครับ เรามีเครื่องมือวัด ค่าดอกแล้วเนี่ย มันทำงานได้แน่นอน ในเมื่อเรามีเครื่องมือวัดค่าดอกเราจะเห็น กราฟทุกอย่างเลยว่าดอกเรามาทำงานได้ต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ มันชัดเจนอยู่นะครับ แต่ถ้าดอกเรามันไม่ดี โอเค ต่ำสุดเท่านี้สูงสุดไปได้แค่นิดเดียว ก็ต้องหาดอกมาเพิ่มเป็น 4 ทางอย่างที่ว่าอย่างนั้นก็ถูกต้อง อันนี้มันก็ อยู่ที่หน้างานอยู่ที่คุณภาพของสินค้าที่ลูกค้าใช้อยู่ อันนี้มันก็ ไม่จำเป็นต้องไปสิ้นเปลืองก็ได้ในเมื่อเราใช้ของที่มันมีคุณภาพอยู่แล้ว โอเคนะครับ มาตอบคำถามให้เพื่อความเข้าใจ ยินดีครับ ถ้าอะไรที่มันเป็นคำถามที่มัน ดูแล้ว น่าตอบ ผมก็จะ มาตอบให้ครับ ขอบคุณครับ